ให้ระวัง ให้รู้จักเอาตัวเองรอด ถ้าลมแรง ให้ออกจากกุฏิ อย่าอยู่ เพราะกุฏิแต่ละหลัง มันมีต้นไม้ใหญ่รอบ ให้มาศาลา ถอดปลั๊กฟืนปลั๊กไฟเรียบร้อยมาศาลา ให้อยู่ศาลา ถ้ามันหักโค่นลง เสียหายไม่มาก กุฏิเสนาสนะ แต่ละหลังแต่ละหลัง มูลค่ามันไม่เท่าใด ชีวิต มูลค่ามันมากอย่าชะล่าใจ ให้มีทักษะ ในการครองชีวิต ให้ระมัดระวังให้สังเกต รอบกุฏิต้นไม้มันเอียงเข้าหากุฏิ ลมแรงทิศไหน มันมาทิศไหน ไม่ใช่เอาแต่นอนพักกลางวัน พากันตายไม่รู้เรื่องตายเป็นผี บ่มีโอกาสตายนะ ต้นไม้หักทับ ตายฟรี ให้มีโอกาสไม่รู้เลยว่าตัวเองตาย คลึ้มลง เรียบร้อย ขี้แตกใส่กุฏิ ใส่เละ ต้องระมัดระวัง พายุ เดี๋ยวนี้ข่าวข่าว ทางอุตุ กระชับไวชัดเจน เมื่อคืนเราก็บอกแล้ว ว่าพายุเข้ามุกดาหารนะ หมู่เจ้าท่านทั้งหลายชะล่าใจ ขี้เกียจทำศพให้ ต้องระมัดระวัง เข้าของในกุฏิอย่าไปสะสมมาก สะสมมากเป็นปัญหา ถ้าฝนตกลมแรงฝนตกแรง ให้สังเกต ก็ตอนกลางวันเดินรอบกุฏิต้นไม้ต้นใด ที่รากเงาโคนมัน พร้อมที่จะทำลาย กุฏิต้องระมัดระวังแก้ไขปัญหาเป็นหูเป็นตา อันนี้ต่างคนต่าง อยู่แต่ตัวเอง ถึงความเสียหายมา ทรัพย์สิน บ่เท่าใด ถ้าถึงชีวิต อาจารย์ เพราะความเป็นห่วงจากคนหลายคน เสนาสนะ โรงชน้ำปนะคลึ่มลงกันแล้วไป ทำขึ้นใหม่ สร้างขึ้นใหม่ได้ ชีวิต ได้มาถึงขนาดนี้แล้ว มันสร้างขึ้นใหม่ไม่ได้ ตัวเองต้องรักษาให้ดี กุฏิของวัดป่า มันจะมีต้นไม้รอบๆอาศัยอยู่ร่มเย็นหน้าแล้ง หน้าฝนดินละรวม ดินมันอิ่มน้ำ ต้องระวัง อย่าไปอยู่ นะ ถ้ามันหักโค่นลงมาได้ทุกเมื่อ หนึ่งกระแสความแรงของลม สองนะความชุ่มน้ำในโคนต้นไม้ พนวกกันเมื่อใดอะวันนั้นอะ ต้นไม้ปลูกใหม่รอบๆวัดนะ ละเนระนาดหมด นาวัดเนี่ยป่าช้าเนี่ย ต้นไม้ใหญ่หักโค่นลง อันนี้คือพายุ เราจะว่าพายุโหดร้ายพายุรุนแรง นะมันเป็นธรรมชาติของเขามนุษย์ ผู้อายุสั้นต่างหาก มาแย้งธรรมชาติอยู่ นะ ธรรมชาติของเขามีของเขา น้ำมากก็เรียกว่าน้ำท่วมมนุษย์ ลมแรงก็เรียกว่าพายุ นะนักมนุษย์ ฝนตกมากก็เรียกว่านะฝนตกมากลมแรงก็ว่าลมแรง มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์อยากจะไป เป็นเจ้าของธรรมชาติ มนุษย์ไม่รู้จักธรรมชาติ ถ้ามนุษย์รู้จักธรรมชาติแล้ว มนุษย์จะตัวกระจิตลิดนิดเดียวน้อยเดียวเท่านั้น แดดใหญ่กว่ามนุษย์ลมใหญ่กว่ามนุษย์ฝนใหญ่กว่ามนุษย์ดินน้ำใหญ่กว่ามนุษย์ทั้งหลาย ฟืนไฟใหญ่กว่ามนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์เป็นสัตว์ชั่วคราว เดรัจฉานเป็นสัตว์ชั่วคราว ชั่วคราวตามอายุ แต่สิ่งเหล่านี้ธรรมชาติทั้งหลาย มันมีอยู่ของมัน ครูบาอาจารย์โบราณก็เหมือนกัน กุฏิหักอ้อมต้นไม้ระเนระนาด แต่ความปลอดภัยถึงชีวิต แต่ถ้าศีลมั่นเที่ยงคง ศีลบริสุทธิ์ยังพอรอด ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ไม่รอด เอาโอหลวงปู่องค์หนึ่ง นอนพัก ในกุฏิกลางวัน รับฝันไป เหมือนกับนางมัทรีมาเรียก ลูกเอ้ยลูกเอ้ยลุกลุกลุก มีคนมาในศาลาให้ไปเดี๋ยวนี้ ตื่นลุกขึ้น ตื่นลุกแล้วไปศาลา ต้นไม้หัก ทับกุฏิลงมา ถ้าอยู่คือตาย องค์หลวงปู่ชอบธนสโม องค์ท่านปลอดภัยเพราะนั้น ศีลมั่นคงถ้าศีลมั่นคงแล้ว บุญคุ้มครองแล้ว เทวดาก็มี นะ ไปปลุกแปลงเป็นความฝัน ฝันแล้วรีบลุกเลยลุกไปศาลาเอ้า ไม่มีใครมา สักพักหนึ่งพายุลมพัดเข้าวัด ต้นไม้หักหมด รอบกุฏิ อันเนี้ย ไม่ใช่มีแต่ข่าวนี้ เมื่อครั้งครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันโอหลวงปู่ ไปอยู่ บ้าน อันนั้น ไปอยู่บ้านป่าคี เลยแม่แตงขึ้นไป อันนั้นมันลำห้วยอันนั้นดินดินสไลด์ ดินทลาย นั่นก็เหมือนกันแหละเดินจงกรม เดินจงกรมอยู่ โอ้เมฆฟ้าครึ้มฝนไว้วันนี้ ฝนน่าจะตก หยุดเดินจงกรม มาเข้าบรรณกุฏิ ได้ยินเสียง เขาเรียกท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ ทางประตูวัด เอ๊ะใครมาเรียกนั่นนี่ ไปสักพักหนึ่ง ต้นไม้ต้นใดมันเกาะอยู่ ข้างบนนะห่างจากกุฏิไปพอดี ดินพังเลยหน้าแล้งนะไม่ใช่หน้าฝนหน้าแล้งๆเลย นะ ดินพังต้นไม้ ก็แทกลงมากับกุฏิ นะ บ่ได้ของเสียหาย พาอาบน้ำที่ตากขาดแค่นั้น นอกจากนั้นปลอดภัยแต่กุฏิพังไปหมด เออนี่ บุญคุ้มครองบุญรักษา เออ หมู่เพื่อนทั้งหลาย ปฏิบัติเนชชิกังขะถือเวลานอน เวลาตายพอดีเลย แต่ กุฏิหลังน้อยๆครึ้มลง ตายพอดี แรงของต้นไม้ก็แทกลงไป ตายแบบนั้นโอ้ ไม่รู้จะเป็นผีไม่รู้จะเป็นเปรต หมู่เพื่อนทั้งหลายคงหนีจากวัดหมด หนีหนีเขา ย้านผีมัน อันนี้คิดพิจารณาให้ได้ทักษะในการครองชีวิต อยู่กุฏิอยู่วัดป่า อยู่วัดบ้านโทษอันตรายมาถึง อยู่ในเมืองโทษอันตรายมาถึง อยู่ในป่าโทษอันตรายมาถึงอยู่ที่ลุ่มอยู่ที่ดอน โทษอันตรายวิบากกรรมมาถึงแล้ว นะ ถึงแก่ความตายกันทุกคน ไม่เหตุใดก็เหตุหนึ่ง อันนี้ภัยทางธรรมชาติ ก็เรียกว่าภัยที่จริงมันไม่ใช่ภัยอันตรายอันใด มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติของลม ของดินของน้ำของไฟ ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นมนุษย์ต่างหาก แต่มายื้อแย่งเบียด เสียดเบียดสี ธรรมชาติพากันอยู่ แล้วก็เรียกร้องความเสียหายนะก็เพราะตนของตน นะไปทำ เสนาสนะ นะบุกรุกเข้าไปในธรรมชาติของต้นไม้ ต้นไม้เขามีของเขาเขาอยู่ของเขา นะอย่างเช่นต้นประดู่ ต้นเนี้ย นะอยู่มาก่อนเราไม่รู้กี่ปี นะถึงคราวที่มันแก่ชรา รากฝอย รากแก้วเน่ารากฝอยหากินอาหาร ไม่มาก นะดิน ชุ่มน้ำเกินไป มันก็ถึงคราวหักโค่นลง นะถ้าบ่มีนโรงปานะของเราอยู่นั้น มันก็บ่มีอันตรายอันใด นะเพราะธรรมชาติมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเดียวกันก็ธรรมชาติของร่างกายของเรา รูปของเราก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แก่เฒ่าเจ้าฉลาดเจ็บไข้ได้ป่วยดับไปอันนี้ตามธรรมชาติ ถ้าตามวิบากกรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่ ต้นไม้หักทับลงมา อันนั้นตามวิบากกรรม มีลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่ เทศเทศลังสี ไปธุดงค์กับครูบาอาจารย์หลายที่หลายถิ่น ไปนอนปักกลด ปักกลดไปนอนลมแรง นะเดินธุดงค์ไปมันเป็นหัวผู้ เป็นหัวภูเขา นะรับลมพอดี นะปักกลดหัวค่ำบ่มีหยัง ตกดึกค่อนคืนแล้วลมแรง ลมแรงกกไม้ นะหักครึ่งเลยนะ ลงมาใส่กลด นอนพักในกลด อันนั้นกระแทกลงมา ตายก็ ท้านอน ตอนนั้นลูกศิษย์เขาองค์หลวงปู่เทศเทศรังสี อยู่บ้านเขตอำเภอ เวียงป่าเป้า ต่อกัน พร้าวกับเวียงป่าเป้า ต่อกัน นางก็ตาย นะวิบากกรรม นะ ลูกศิษย์หลวงปู่ชอบนะกิ่งไม้แห้ง ก็แทกลงมาแทงทะลุ นะกิ่งไม้แห้งบนปลายยอดไม้เนี่ย ลมแรงหักหักแล้วก็แหลม แหลมจะ พุ่งลงมา เสียบหน้าอกทะลุหลังกรดเสียบหน้าอกตายคาที่ มรณะคาที่เลย แต่นั่นคือวิบากกรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ วิบากกรรมตัดรอน นะถึงแก่ความตาย อันนั้นความตาย มีโอกาสเกิดขึ้นทุกขณะ เพราะเกิดขึ้นตั้งอยู่วิบากกรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ นะ ดับไปอันนี้เป็นไปตามธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่โรคภัยไข้เจ็บกัดกินอันนั้นป่วย ป่วยตายป่วยมะเร็ง นะป่วยเบาหวานป่วยความดัน นะป่วยโรคประจำตัวอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีนะกิริยาของชีวิตเกิดมาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามธรรมชาติแก่เฒ่าตายตามธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่โรคภัยไข้เจ็บ ก็ตายเพราะโรคเกิดขึ้นตั้งอยู่ นาวิบากกรรม วิบากกรรมมากิน มากัดมากินมาตัดมาร่อน นะเดินบิณฑบาตรถพุ่งมาชนตาย แต่ อย่าไปเก่งนะ เดินบิณฑบาตก็ให้ระวังข้ามถนนก็ให้ระวัง ข้ามพร้อมกัน นะไม่ใช่ว่าอยากข้ามท้ายแถวอยากข้ามก็ข้ามหัวแถวอยากข้ามก็ข้าม นะให้รอพร้อมกัน นะสายใหญ่เนี่ยเป็นปัญหา นะ ทักษะในการครองชีวิตเนี่ยถือว่าอ่อน นะครูบาอาจารย์ อยู่ทางหัวยืนรอท่า นะรอท้ายแถวข้ามกันแล้ว นะถ้ารถชน ใครจะเก็บศพเก็บคลับ นะมันต้องคิดพิจารณา นะมาร่วมกันแล้วก็เอาข้ามพร้อมกัน เพราะรถทุกวันนี้เขาไม่ได้ขับด้วยสติ เขาขับรถกันด้วยอารมณ์ นะเหยียบตะบึงตะบันอย่างเดียว นะเขาไม่ได้คำนึงว่าเป็นพระหรือเป็นใครข้ามถนน ฉะนั้นนะต้อง ระมัดระวังอย่าคิดว่าตัวเป็นพระแล้วก็จะบอกฆ่า นะเป็นพระแล้วก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกัน นะมันมีวิบากกรรมของใครของตนให้สำรวม ให้สำรวมในวิบากกรรม นะกรรมที่ถือมาแต่ละคนแต่ละคนนะ มันไม่เหมือนกัน นะ รถอาจจะชนตาย ต้นไม้อาจจะทับตาย นะสัตว์ มีพิษอาจจะฉกกัดต่อยต้องระมัดระวังต้องให้รอบคอบ ทุกอย่าง ในการเป็นอยู่ นะอย่าเอาความตายมาทิ้งไว้วัด อย่าเอาความตายไปทิ้งที่อื่น อันนี้คือการครอง สติคือการครองทักษะชีวิตนะแล้วก็การครอง ทักษะของพระธรรม นะให้มีธรรมะพิจารณาในตนของตนเสมอเสมอ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปกินไป นะนอนไปหลับไปอย่างนั้น เป็นปัญหา นะไม่รู้จักความปลอดภัยไม่รู้จักความ รอบคอบต่อชีวิตนะอันนี้ ต้องคิดพิจารณา ให้เป็นหูเป็นตา น้ำประปาเป็นอย่างใดไฟ นะเป็นอย่างใดนะเชื่อมต่อหรือยัง นะอย่าไป ขึ้นไปเกอร์ขึ้นคัดเอา นะ มันจะเป็นอันโทษเป็นอันตราย อย่าไปคิดว่าไม่เป็นโทษถ้าไฟช็อตหมู่เพื่อนตาย เราจะทำอย่างไร กุฏิที่ยังไม่ได้เชื่อมสายไฟ อยากใช้ไฟฟ้า ให้ไปใช้ที่อื่นอาบน้ำส่งน้ำไป อาบไปส่งก็หมู่เพื่อนทั้งหลายหรือมาห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำรวมนะ ในกุฏิ ฟืนไฟอย่าไปเชื่อมอย่าไปต่ออย่าไปลากสายเข้าไป มันเป็นอันตราย ให้ซ่อมเรียบร้อย ถึงเดินสายไฟ ไฟฟ้ามี คุณ นะอานันต์ก็มีโทษมหันต์ อย่าไปชะล่าใจ ถ้าไฟช็อตหมู่เพื่อนตายเป็นเหตุเพราะเรา ความ เสียใจมันจะมีไปตลอดในชีวิตอย่าไปชะล่าใจ ทุกอันทุกอย่างเป็นหูเป็นตาเป็นไม้เป็นมือ ในระหว่างพายุยังไม่ทันสงบ ถ้าเกิดลมแรง ให้มาสลาอย่าเห็นแก่การนอน นอนพักกลางวันคือเวลาตายของตัวเอง ทำคิดการงานตายหมู่เพื่อนยังเห็นใจ นอนพักกลางวันตาย ไม่มีใครเห็นใจนะ ถ้าไม่นำซ้ำ หมู่เพื่อนเก็บการวัดวารามตัวเองไปลบนอน พักกลางวันถ้าตายแล้ว ศพกับหมู่ก็บ่อยากจับนะ ตายเป็นผีแล้วเนี่ยเป็นศพแล้วหมู่บ่อยาก เขี่ยหนีจากกุฏินะ อันนี้ต้องคิดพิจารณา ทุกคนก็มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ต้องรู้จักนะกิจการงานเร่งด่วน นะรู้จักการทำความปลอดภัยให้แก่ชีวิตนะรู้จักสังเกตพิจารณาต้นไม้รอบๆกุฏิมันจะมีปัญหาไหม มันจะโค่นล้มไปทิศใดทางใด มันต้องให้รอบขอบทางนั้น อันนี้เคยใช้ชีวิต นะอย่างสบายสบายไม่เคยเจอ ภัย อันตราย โดยรอบๆอันนั้นอยู่วัดป่าไม่เหมือนอยู่ที่อื่น วัดป่าชอบต้นไม้ ก็อยู่กับต้นไม้ นาแล้งได้อาศัยร่มเงา นาฝนก็ต้องระมัดระวัง คุ้มครอง เพราะโดยเฉพาะต้นไม้สักทุกต้นเป็นต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว นะเพราะการปลูกเขาปลูกเพื่อการพาณิชย์ ต้นโตต้นใหญ่ขนาดขายได้เขาก็โค่นขายตัดขาย ตอนที่ปลูกนะเอาพันธุ์มาจาก นะที่เขาขาย เวลาเขาขายเขาจะเพาะ เพาะให้ นะรากยาวต้นยาวแล้วเขาจะตัดราก ตัดรากทิ้งรากแก้วตัดทิ้ง แล้วก็ตัดต้น ยอดมัน ตัดทิ้ง แล้วก็ปักชำใหม่รอบสอง ปักชำใหม่รอบสอง มันก็จะเหลือแต่รากฝอย กับยอดใหม่ขึ้น ยอดใหม่แท่งขึ้นแล้วเอามาปลูกแบบนี้ เอามาปลูกในการเพาะพันธุ์ไม้สัก ไม้สักทุกต้นเนี่ยถ้าลมแรงมีสิทธิ์โค่นทับกุฏิทุกหลัง ที่ อยู่รอบป่าไม้สักไม้ธรรมชาติ มันมีอายุของมันนะรากแก้วรากฝอย อย่างต้นประดู่ นะ มันไม่มีอันใดเป็นเหตุเพศภัย นะไม่มีอันใดเป็นอวมงคลในอาราม มีแต่ธรรมชาติ ของมัน มันมีอายุของมันแค่นั้น นะฉะนั้น การคลองสติเป็นเรื่องสำคัญ นะไม่ว่าสติใน ภายนอกวิถีชีวิตไม่ว่าสติในข้อ ปฏิบัติในส่วนตัวเองไม่ว่าสติในเรื่องใด อย่าให้ความขี้คลาน ความเกียจคร้านกับความชราเลินเล่อเผลอใจ นะมาเป็นตัวทำลาย สติและปัญญา ถ้าเราคิดว่าไม่เป็นไรบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กุฏิหลังใหญ่อยู่ ต้นไม้กระแรงลม มันจะยิ่งใหญ่กว่ากุฏิหลายเท่า เห็นไหมล่ะลงปะนะ ลงไปครึ่งหนึ่ง เสาปูนยั้งได้ไหม ขานไม้ยั้งได้ไหม ทุกอย่างยั้งไม่ได้เพราะแรงมันแรงกว่า ถ้าเราอยู่ที่นั่น นั่งฉันน้ำนั่งคุยกันอยู่ อันใดมันจะเกิดขึ้น อันนี้ เหตุมันประจวบเหมาะนะ ไม่มีผู้อยู่ไม่มีพระไม่มีเณรไม่มีใคร อยู่ในบริเวณนั้น ก็คลึ้มลงแล้วก็ จะว่าเป็นความเสียหายไหมมันก็ไม่ใช่ความเสียหายเพราะเราต่างหาก ไปเบียดธรรมชาติเพราะเราต่างหากพากันไปอยู่ ไกลต้นไม้ สร้างศาลา ฉันน้ำปานะติดต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มันมีอายุเขาเป็น เราต่างหาก ที่เสียหาย ศาลาไม่ได้เสียหายต้นไม้ไม่ได้เสียหาย เราผู้เป็นคน นะความคิดไม่รอบคอบอย่างนี้เป็นต้นเสียหายแน่นอนถ้าไม่มีสติ ถ้าไม่มีปัญญานะสรุปแล้ว ให้มีทักษะ ต้อนรับ นะภัยทางธรรมชาติความแรงของลมความแรงของฝน นะความมาก นะของอันตรายโดยรอบ อันนี้ต้อง พิจารณา นะอย่าไปเห็นแก่ว่ากุฏิของเราไม่เป็นอันตราย ต้นไม้ทุกต้น นะถ้ามันหักผาดผาดกันมาแล้ว นะต้นที่อยู่ไกลนะ ก็ผาดลงกุฏิได้ นะเอาแน่นอนไม่ได้นะ อันนั้นให้ระมัดระวัง นะอย่าไปเห็นแก่การพักผ่อนกลางคืนก็เหมือนกันนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังถ้าลมแรง นะก็ต้องระวังตัวตลอด นะอย่าไป ปิดกุฏินะจน เป็นปัญหากับ ประตูหน้าต่าง นะถ้ามันแรงเกินไปก็กระโดดหนีได้ ลงกุฏิได้อันเนี้ย งัวเงียขึ้นมานะมัวเมาจะไปเปิดก่อนกุฏิพอดีตายพอดี นะอันนั้นให้ระวังให้รักษาตัวเอง นะชีวิต อย่าเอามาทิ้งเป็นผีอยู่ในวัด นะ ถ้าเอาชีวิตมาทิ้งเป็นผีอยู่ในวัดโอ้ นะ ครูบาอาจารย์ก็ได้หนีจากวัดละโอ้ไอ้นี่เป็นผีเอ้ย นะ ไปเคาะกุฏิหลังนั้นเคาะกุฏิหลังนี้ ไปเรียกปลุกหมู่เพื่อนทั้งหลาย นะ บ่ได้ อันตรายเกิด เป็นผีวิญญาณเร่ร่อน สิงสถิตอยู่ก็โกต้นไม้โอ้ย หมดเรื่องละ เอาตั้งใจเจริญเมตตาเสีย ให้เป็นกิจวัตรประจำวัน